ค่ำแล้วครับ สามทุ่มแล้ว หิวข้าวแล้วกินข้าวแลง อยู่ โคกหนองนานะครับ กินข้าวแลงเด็ด อิหยังเรือแหน่เรืออิหยังแหน่ รอบๆโคก ตอนแลง ตัวนี้ผัก ผักกูด ผักกูดกับผัก ผักผักอันนี้กินกับส้มตำใบวังเว้นนี่อิหยังก็ ก็เลยเหลือเอามากินต่ออีกนะครับ ตัวนี้ผักกูดนี่ก็ปลูกเองอยู่ในนี้นะครับ ตัวนี้หน่อไม้ครับหน่อไม้ก็อยู่นี่ละหน่อไม้ก็อยู่โคกนี่ละ หน่อไม้ หน่อไม้มุกใส่หยังนี่หน่อไม้มุกใส่ใบตองครับ มุกใส่ใบตอง ตัวนี้แกงเห็ด แกงเห็ดนี่แกงแกงใส่หม้อครับบ่ได้แกงใส่ใบตอง แกงเห็ดแกงใส่หม้อส่วนหน่อไม้มุกใส่ใบตองเนาะ อืมแต่สิแนวนั้นนะเนาะครับ กินข้าวแลง ยามมื้อแลงเงียบ รอบโคก ส่องสว่าง นี่แหละครับ กินข้าวอยู่นี่ละมื้อนี้ปกติก็นั่งอยู่เทิงพุ่นละ ปกติก็นั่งกินกินอยู่เทิงมื้อนี้มานั่งอยู่ข้างล่าง ได้บรรยากาศนำนั่งกิน หิวแล้วก็กิน มีสปอตไลท์เปิดมันก็เลย เฮ็ดอันนี้เปิดกินข้าวนำก็ได้นะครับ นะครับ วันนี้ได้ข้าวเหนียว นี่แหละครับ แซ่บๆครับ